นะคะคำศัพท์คำนี้คืออะไร ขึ้นต้นด้วยตัว A ยาวนิดนึงนะ แต่ว่าพิมพ์ผิดไม่เป็นไรนะคะ It is the air surrounds planet Earth. It is the air that surrounds planet Earth. มันคืออากาศที่หุ้มโลกอยู่ มันคืออะไร ภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ มานะ อ่ะ It is the air that surrounds planet Earth เห็นปะ Earth พี่จะมี นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ มาลองพูดมาได้นะ It is the air that surrounds planet Earth มันคืออะไร ขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ มันก็คืออากาศที่ล้อมรอบโลก มันคืออะไร ขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ มาตอบมาใน Facebook อย่ายอมนะคะ Facebook อย่ายอมเร็วรัวๆไปเลยนะคะใครอยากได้คำตอบเร็วๆรัวสติกเกอร์ให้พี่หน่อยนะคะรัวสติกเกอร์ให้พี่หน่อยแตะหน้าจอรัวสติกเกอร์มารัวๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดันไลฟ์ด้วย แล้วมันก็เป็นการที่กดดันนะคะกดดันพี่ให้เฉลยน้องรีม thank you นะคะน้องรีมมือล็อกเนอะนิ้วล็อกยังลูกน้องทาย thank you ค่ะ น้อง love you เข้ามาแล้วอ่ะน้อง32อะไร thank you ค่ะ น้องทาย thank you ค่ะส่งสติกเกอร์น้องรัฐ thank you ค่ะมาเร็ว มาสติกเกอร์น้องแบเบ thank you มาน้องพิมพ์ thank you นะคะโดก thank you มาพิมพ์306 306ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก <laughs> ต้อง306ชื่อเล่นชื่ออะไรลูกนะคะ โอเค มา atmosphere atmosphere นะคะถูกต้องนะคะ คือ atmosphere ก็คืออะไรเหมือนแบบเป็นชั้นบรรยากาศของโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชั้นบรรยากาศค่ะเห็นไหมน้องชายก็มานะคะ น้องฟลุกนะคะ น้องฟลุกสวัสดีค่ะ ถูกต้องนะคะ atmosphere A T M O S P H E R E นะคะ A T M O S P H E R E นะคะนะคะ atmosphere ถูกต้องนะคะ ก็คือแบบเป็นชั้นบรรยากาศของโลกของเรานะคะ atmosphere เนี่ยก็จะแบ่งเป็น layer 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 อีกนะ แบบ atmosphere หมดเลย แล้วมันก็จะแบ่งเป็น many many layers เลยนะคะthank you ค่ะ น้องพานิตา thank you ค่ะ น้องบาบา thank you ค่ะ น้องแซก thank you ค่ะโอเคมาต่อต่อเลย <coughs> ต่อเลยไหมต่อเลยไหมต่อเลยไหมน้องบอกต่อเลยเหอะ ต่อเลยเหอะ <laughs> อันนี้ก็แบบออกไปแนว KB นิดนึงนะมา มันคืออะไรนะคะคำศัพท์คำนี้จะขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ A mixture of two metals, a mixture of two metals นะคะ ก็คือส่วนผสมของ metal ก็คือพวกโลหะสองชนิด ส่วนผส